สวัสดีค่ะพ่อบุญค่ะ
สวัสดีครับพ่อบุญครับสวัสดีครับ
หวัดดีหวัดดีหวัดดี
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ท่องพูน Channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อบุญค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่1เมษายน 2567 ไปฝากท่านผู้ชมค่ะ เป็นคลิปแรกเนาะคุณพ่อของงวดนี้เนาะ
แม่น
ค่ะได้ยินว่าคุณพ่อฝันมื้อไรคุณพ่อ
ฝันมานี่สองมื้อสามมื้อนะประมาณ
สามมื้อเนาะค่ะ
สองสามหมื่น
สองสามมื้อ
เว้าสู่ฟังในคุณพ่อฝันจังไดนอ
ฝันว่ามียายอ่อนแล้วตายอะล่ะตายหลายปีแล้ว
ค่ะ
เล่าว่าสิเอากระตาเล่านะเล่าหามาว่าของข่อยเลยนี่เราก็เลยหาบไปเรื่อย
หาบกระตา
หาบกระตาของอยู่ในกระตาน่ะทั้งช่องทางน่ะ
ค่ะแม่นหยังอยู่ในกระตาคุณพ่อ
แล้วสิมีอย่างแน่บ่ได้สังเกตแต่ว่าเต็มตาวัดกูตา
เต็มตาบ่ทุกตา
แล้วก็หาบย่างไปแว่ไปแว่เมื่อเลย
อืม คุณพ่อนี่ว่าสิไปเอากระตาเพิ่นบ่คะในความฝัน
ว่าแม่นของเจ้าของบ้านเราเลยว่าของเราของเจ้าก็เอาที่ละเราก็หาบเอาเรื่อยจริงๆนะ
อืม ตอนแรกกระตานี่มันว่างอยู่
มันว่างอยู่
อืม ค่ะ
ก็บ่เห็นเราว่าผู้ใดเอามาว่างไว้นะ
อืมก็ว่าแต่ของเจ้าของ
มันเป็นของเจ้าของความในความฝัน
ค่ะ ก็ได้สิไปหาบเอาของลาว
ก็เสียมาเมียนไว้จังซี่นะ
อืม
แล้วว่าของข่อยได้เนี่ย
อืม
แล้วมาแล้วก็เอาขึ้นว่าแล้วหาบไปเลย
โอ้
ซ้ำๆซ้ำนี่เลยบ่คุณพ่อ
สั่นๆเลย
อืม ฝันสั้นๆเนาะค่ะ
พี่หลอกหากระตา
บาดนี้ คุณพ่อฮู้อยู่บ่ว่าเพิ่นตอนเพิ่นเสียชีวิตนี่เพิ่นอายุจักปี
บ่ฮู้ติล่ะ
บ่ฮู้จักแม่นบ่
บ่ฮู้จัก
ก็สิบ่ฮู้จักนี่ คุณพ่ออยู่คนละบ้านกับเพิ่นบ่คะหรือว่าจั่งใดหรืออยู่บ้านเดียวกัน
ก็ไปงานเพิ่นอยู่
อืม
กับพี่น้องกันนี่ล่ะ
แต่ว่าก็จำบ่ได้เพราะมัน
อืม
ก็คนมันเป็ดนี่ล่ะแต่
ครับ
ค่ะ
คุณเขาก็ดี
ค่ะ
แต่ว่าก็จำบ่ได้เพราะว่าโดนแล้วเนาะคุณพ่อเนาะ
มันหล่นล่ะ
อืม คุณพ่อจำบ่ได้เนาะค่ะว่า อายุของผู้ที่เพิ่นเสียชีวิตนี่ เพิ่นอายุจักปีเนาะค่ะ
แต่เขาเข้าเบิ่งก็18 10ปลายๆนี่ล่ะ
80ปลายๆคุณพ่อเพิ่นว่า
จักสิปลายเท่าใด
ค่ะ นี่ตัวเลขบ่แน่นอนเนาะค่ะ
ก็บ่เป็นหยังครับ
ค่ะบาดนี้ถ้าให้ตีจากความฝันล่ะคะคุณพ่อ คุณพ่อสิตีให้ตัวใดในความฝัน
บ่น้ำเลขมักเจ้าของบ่นี่จังได
ตีจากความฝันคุณพ่อ้
โอ
จะตีเป็นตัวใดเนาะ
คันฝันแนวนี่ก็ว่าฝันเห็นผู้เฒ่าเนาะ
ครับ
ค่ะ
หาบกระตาก็เข้าซองมันก็คืออยู่
92
มาแล้วคนตายบัดคนตายมันต้องเป็นศูนย์นี่เนาะ
92
ครับ
ค่ะ
ผู้เฒ่า90ก็คือว่าจังซี่นะ
92 90 92 90
90 92 90ถ้าสามตัวล่ะคะคุณพ่อให้ตัวใดหนอ
จักสิว่าตัวใดเนาะตัวสามตัวนี่บอกบ่ได้เด้
บอกบ่ได้เนาะค่ะ
อืมคุณพ่อ
เออ
คุณพ่อเพิ่นให้แค่2โต
เพิ่นตีได้ ให้สองตัวเนาะครับเนาะ92กับ90
เนาะค่ะ 92กับ 90บัดนี้เลขมากมีบ่บัดนี้เลขมากของคุณพ่อ
ครับ
มัก วิเศษอีหลีนั่นคือมัก94
94
มาก 94
เออ 84 94สองตัวนี่
8 84 94
เออ
84กับ 94
เลขมัก
เออ
เป็นเลขมากของคุณพ่อเนาะค่ะ
เออมักในความคิดนี่แหละ
ครับ
ค่ะมักในความคิดคุณพ่อเพิ่นว่า
ครับ อืม
แต่ว่าในความฝันคุณพ่อเพิ่นตีให้90กับ92เนาะค่ะ
ครับ
เออ
ค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีเลย
คุณพ่อเพิ่นฝันสั้นๆ
มันฝันสั้นๆ
คุณพ่อเพิ่นฝันบ่ยาวฝันสั้นๆฝันว่า
ค่ะ
ไปเห็นหาบกระตาว่างอยู่ จักแม่นของไผจักแม่นของผู้ใดแม่นบ่คุณพ่อไปเห็นที่แรกว่าสิเอามาเมียนไว้
แม่น เออ
พอดีคุณแม่ที่เพิ่นเสียไปแล้วเนาะครับเนาะเพิ่นมาย่างมาบอกว่าเป็นของเพิ่น
เออ
เพิ่นก็เลยหาบย่างเมื่อเลย
หาบย่างมาเลย
อืม
คุณพ่อเพิ่นก็ตีมาให้เป็น90กับ92เนาะเพิ่นตีจากความฝันเพิ่นส่วนเลขมักคุณพ่อเพิ่นก็ให้มาเป็นแนวทางครับผมให้มาเป็นแนวทาง
84 เนาะค่ะ 84กับ
84
เขา
กับ 494
กับ 94
94 ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมเนาะค่ะสิตีนอกเหนือจากคุณพ่อก็สามารถตีได้คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะ
ครับ
พูดคุยกันว่าความฝันของคุณพ่อฝันแบบนี้สิตีเป็นตัวเลขตัวใดเนาะค่ะ มาเว้ามาคุยกันเนาะค่ะเว้าสู่กันฟังค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อบุญค่ะ
แม่น
ในงวดวันที่1เมษายน 2567 ก็ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณพ่อเบิดสุขผู้สุคนค่ะ คุณพ่อมีหยังสิเว้าอีกบ่คะ
บ่มี
บ่มีแล้วเนาะค่ะ
เออ
ค่ะก็ขอขอบคุณพ่อบุญได้หลายค่ะบ่แพงตัวเลขัค่ะขอบคุณค่ะ
คร บครับครับสวัสดีสวัสดี
ขอบคุณครับขอบคุณพ่อบุญ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อบุญค่ะ พ่อบุญนี่เพิ่นฝันเห็นคนหูจักกันเป็นผู้หญิงเนาะค่ะ แต่ว่า ผู้หญิงผู้นี้นี่ได้เสียชีวิตลงไปแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าคุณพ่อนี่มาฝันเห็นว่าซั่นฝันว่าเพิ่นนี่ เอากระตาว่างไว้เพิ่นว่า แต่คุณพ่อนี่บ่เห็นเนาะค่ะบ่ฮู้ว่าเป็นกระตาเพิ่น คุณพ่อก็เลยสิไปเอามาเก็บไว้เพิ่นว่าเห็นตั้งไว้เนาะค่ะ เห็นตั้งไว้แล้วก็มีของเต็มตะกร้าเต็มกระตาเนาะค่ะ แต่บ่ฮู้ว่าของนั้นเป็นหยังเพิ่นว่า คุณพ่อเพิ่นก็เลยสิเอาไปเมียนเอาไปเก็บเนาะค่ะ เพิ่นก็ว่าแต่ของเพิ่นเพิ่นก็เลยสิเอาไปเก็บ แล้วผู้หญิงผู้นั้น เพิ่นก็เลยย่างมาเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยว่าของเพิ่นได้นั่นเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยมาหาบเอากระตาน่ะ ย่างหนีจากเนาะค่ะย่างไปเลยเพิ่นว่าค่ะ แต่ผู้หญิงผู้นั้นได้เสียชีวิตมาแล้วเนาะค่ะ เสียชีวิตลงไปแล้ว คุณพ่อเพิ่นว่าเป็นคนหูจักกันนี่ละเพิ่นว่า แต่ว่า คุณพ่อนี่เพิ่นบ่ฮู้อายุ ว่าตอนเพิ่นเสียชีวิตนี่อายุจักปีเนาะค่ะ แต่ว่าจังไดจังมาฝันเกี่ยวเพิ่นว่าในความฝันเนาะค่ะจังมาฝันเห็นเพิ่นเพิ่นว่า แต่ว่าคุณพ่อนี่เพิ่นก็ได้ตัวเลขค่ะมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเป็นเลขดีจากฝันเนาะค่ะ กับเลขมักค่ะ เลขตีจากฝันเนาะค่ะ เป็นเลข2ตัว92 92เป็นเลขตีจากฝัน ผู้เฒ่าเป็นเก้าเพิ่นว่าค่ะ หาบนี่มันมีอยู่2กะตาเพิ่นว่าค่ะกะตานี่2หน่วยเพิ่นก็เลยตีเป็น92เนาะค่ะ ส่วน90 90เป็นเลขตีจากฝันคือกัน เพิ่นว่าผู้เฒ่าเป็นเก้าเพิ่นว่า คนตายนี่เป็นศูนย์เพิ่นว่าค่ะ เพราะว่าผู้เฒ่าผู้นี้ได้ตายไปแล้วเนาะค่ะ หรือว่าเสียชีวิตไปแล้ว เพิ่นก็เลยให้เป็น90ค่ะ เลขมักค่ะ คุณพ่อเพิ่นว่ามักในใจนี่ล่ะเพิ่นว่า84 84เนาะค่ะ เพิ่นให้มาค่ะ94 94เป็นเลขมักที่คุณพ่อให้มาในคลิปนี้เนาะค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อบุญค่ะ ที่เพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่อบุญเบิดสุผู้สุคนค่ะ ในงวดวันที่1เมษายน2567นี่ค่ะ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมเด้อค่ะ อย่าลืมกลับนำแน่ค่ะกันไว้เนาะค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะ เป็นแนวทางที่สาวหนิงมาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังก็วิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะค่ะมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮงเฮงหมันหมันปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ